สวัสดีครับผม อยู่กับบุญรอดดั้มTeamเช่นเคยนะครับ เรายังคงติดตามเจ้ากันยาวกันต่อครับ กับบ่อ 1 ไร่ ไปถึงไหนกันแล้ว ดินชั้นแรก ใกล้จะหมดแล้วครับเหลือประมาณอีก200รถได้ครับ เดี๋ยวก่อนอื่นเดี๋ยวพาดูสภาพบ่อก่อน เมื่อวานนี้ติดธุระครับ เลยไม่ได้ถ่าย ให้ดูครับการทำงานของเจ้าก้านยาวเมื่อวาน นี่ สภาพบ่อเดี๋ยวให้ดูก่อนครับ ข้างล่างก็ยังคงมีน้ำซึมอยู่นะ เนี่ย น้ำยังกุกคลิกกุกคลิกอยู่ข้างล่างอยู่เลย ด้านนี้ก็เหลืออยู่ประมาณอีก6 เมตรครับ จะถึงปากบ่อฝั่งด้านนี้ เหลืออีก6 เมตรครับจะถึงปากบ่อ ด้านนี้ก็ เหลืออีกหน้าหนึ่งอะ นี่ ไม้ที่ผมปักไว้ถุงพลาสติกสีเขียวผูกนี่คือปากบ่อนะ ฝั่งด้านนี้นะนี่ น่าจะถึงแล้วมั้งนี่ มองดูแล้ว ปากบ่อด้านนี้ น่าจะถึงนะครับนี่ อาจารย์นะ เริ่มแต่ง slope แล้วครับด้านนี้ถึงแล้วครับเนี่ยด้านนี้ถึงแล้ว เหลือ ด้านนี้ถึงแล้วก็เหลืออีกฝั่งนี้ฮะ น่าจะประมาณอีก100 กว่ารถก็น่าจะหมดแล้วฮะ น่าจะหมดดินชั้นบนนะ เดี๋ยวเสร็จแล้วเราจะ ลงไปเอาข้างล่างกันต่อ พรุ่งนี้ผมคิดว่าน่าจะลงไปเอาข้างล่างครับ ลงไปเอาดินข้างล่างครับเดี๋ยวดูกันว่าโอ้โหน้ำคุกคลิกเยอะขนาดนี้ จะวิ่งได้ไหมจะแต่งทางลงไปเอาได้ไหม แต่ผมก็ยังคงเอาเครื่องสูบน้ำ ประจำการอยู่นี่ตลอดเลยนะสูบทุกเช้าครับ ตื่นมาสูบทุกเช้า แต่ใช้เวลาสูบไม่นานครับประมาณสัก10 นาที ก็แห้งฮะนี่เครื่องสูบจะอยู่หลัง เจ้าก้านยาวนะตั้งเลยฮะ ตั้งประจำไว้เลยสูบทุกเช้าครับ วันละ10 นาที15 นาทีก็ แห้งแบบนี้นะฮะ ถ้าแต่งทางลงไปแล้วปุ๊บ ให้เจ้าก้านยาวชักล่อง รอบ บ่อนะข้างล่างนะ ข้างในนะ ให้น้ำมันซึมไหลลงร่องนะพื้นตรงกลางนี่ ก็คงจะไม่เปียกผมว่าน่าจะไม่เปียกเพราะน้ำที่มันซึมนี่ มันไม่ได้ซึมจากข้างใต้ขึ้นข้างบนนะ มันซึมจากผิวชั้นดินข้างบนนี่ฮะที่ระยะประมาณ2 เมตรหน่อยๆน้ำจะซึมลงฮะเนี่ย น้ำจะซึมบริเวณนี้แต่มันไม่ได้ซึมอยู่ข้างในนะ ข้างล่างนะ มันไม่ได้ซึมจากข้างล่างขึ้นมาข้างบนไม่ใช่ เดี๋ยวพรุ่งนี้ ได้รู้ฮะ ว่าจะวิ่งกันได้ไหม จะลงกันไปได้ไหม แต่ข้างล่างรับประกันว่าแข็งแน่ฮะดินแบบนี้แข็งแน่นอน จะเอารอบเดียว ให้มันจบหรือไงก็ไม่รู้ สงสัยอยู่ครับ บ่อลูกนี้ มีงานตลอดครับ มีเพิ่มทุกวันทุกวันคนสั่งดิน ไม่แน่นะ อาจจะหมดนะมารอบหลังปีใหม่เนี่ย ปีใหม่แล้วเนี่ยมารอบนี้ไม่แน่อาจจะหมดเลยนะทีเดียว วันนี้หกล้อดั้มวิ่งกัน5คันครับวิ่งก็ไม่ไกลอีกเหมือนเดิม วิ่งอยู่ประมาณระยะทาง500เมตรไปกับกิโลหนึ่ง แป๊บเดียวฮะ แป๊บเดียวใช้เวลาไม่นานฮะ อ่ะไปละ ทางหกล้อวิ่งนี่สบายอะ แข็ง ไม่มีหนืด ไปได้แบบสบายๆฮะหกล้อเนี่ย ระยะทาง500เมตรครับไปกลับกิโลหนึ่งแป๊บเดียวมาแป๊บเดียวมาหกล้อดั้ม ฝุ่นอาจจะเยอะหน่อย ดินมันเริ่มแห้ง ฝุ่นก็เริ่มขึ้นเป็นธรรมดาฮะนี่ วันสองวันเป่ากองกันทีฮะหกล้อดั้ม อย่าเหยียบหลักนะ อย่าเหยียบหลักปากบ่อนะเดี๋ยวคนขับหาปากบ่อไม่เจอ ตะเลยเข้าไป พุ่มป่าไม้นี่ซวยเลยนะเจ้าของเขามาเห็นเอ้าทำไมมาถึงนี่เลย หาหลักปากบ่อไม่เจอ อันนี้ผมก็พูดเล่นไป แซวไปฮะแย่กันไป เนี่ยน้ำมันจะซึมอยู่ประมาณชั้นนี่แหละ ลงไปประมาณเมตรกว่าๆน้ำจะซึม ซึมไหลซึมไหลซึมไหลฮะ ช่วงนี้ก็เป็นช่วงทำงานของแม็คโครนะ บริเวณที่ผมอยู่นี่ก็โอ้โห มีรถอยู่ประมาณ 2-3 เจ้านะ วิ่งกันใกล้ๆระยะทางและวิ่งอยู่ละแวกแถวๆนี้ ประมาณ3เจ้าเลยแม็คโคร ลูกค้าใครลูกค้ามันครับในหน้าใครในหน้ามันขึ้นอยู่ว่า ใครจะหาได้เก่งกว่ากันแค่นั้นเองครับ แต่ถ้ามีดินสวยๆด้วย โอ้โหหาง่ายขายคล่องครับ อ่ะตรงเครื่องสูบน้ำเราก็ จะเจาะหลุมไว้ตรงนั้นนะ ให้มันลึกกว่าฮะ ให้มันลึกกว่าพื้นผิวข้างล่างฮะเวลาสูบน้ำมา มันจะได้ มองเห็นพื้นครับแต่โดยมากมัน ผมมาแต่เช้านะน้ำไม่เคยท่วม เต็ม บ่อนี่เลยฮะ นี่ตรงนี้แห้งสนิทเลยเนี่ยบริเวณตรงนี้แห้งเลย โดยมากจะ น้ำจะถึงประมาณช่วงเจ้าก้านยาวแค่นั้นเองฮะ น้ำมีแค่นั้นนะซึมแต่ซึมทุกวัน จนนู่นผมสูบไปใส่อยู่ คอกงัวตรงนู้นนะเห็นไหมจากแห้งมีน้ำเต็มเลย สูบใส่ตรงนั้นแหละครับเจ้าของบอกว่าเอาไว้ให้งัวควายลงไปกินน้ำลงไปเล่นน้ำครับ อ่ะวันนี้ผมก็พามา ติดตามเจ้าก้านยาวครับกับบ่อ 1 ไร่ ให้เพื่อนๆพี่ๆน้องๆได้ดูกันครับพรุ่งนี้รับประกันครับลงแน่นอนครับชั้นล่าง เดี๋ยวเรามาติดตามกันครับว่า จะลงไปแล้วจะขึ้นได้ไหมจะวิ่งได้ไหมเดี๋ยวพรุ่งนี้เรามาติดตามกัน เดี๋ยวคลิปนี้ผมขอจบเพียงเท่านี้ก่อนละกันครับขอบพระคุณทุกท่านเลยนะฮะที่เข้ามารับชมช่องของบุญรอดดั้มTeamครับ สำหรับคลิปนี้บุญรอดกล่าวคำว่าสวัสดีครับ